เป็นไงบ้างครับฟอร์มการชกของเรานี้
ก็พอใจอยู่ครับภูมิใจ
พอใจ
ครับผม
ขึ้นมารู้ตัวไหมว่าเราเป็นรองเขาพอสมควรเลย
รู้ครับ
แล้วพี่เลี้ยงทีมงานบอกว่าไงบ้าง
ก็บอกให้เรื่อยๆก่อนครับไปเรื่อยๆ
เรามั่นใจตรงไหนว่าเราน่าจะคุมเกมได้คุมสถานการณ์ได้น่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ประมาณยก3ยก4
เพราะอะไรถึงมั่นใจลูกไหนอาวุธไหนครับ
ก็ ออกเข้าเป้าครับชัดเจน
ก็มั่นใจในความฝีมือลูกมวยของเราอยู่แล้วอาวุธไหนของคู่ต่อสู้ครับที่สร้างความกังวลกดดันแล้วก็หนักใจให้กับเรา
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วก็
ไอ้เมื่อกี้นี้เสี่ยโบ๊ทบอกว่าไฟต์ต่อไปเจอจากัวนะ
ครับ
เคยเจอยัง
เคยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้ครับแพ้
อ๋อเคยแพ้ตอนนั้นแพ้ไง
แพ้ ยก5ครับ
อ๋อแพ้ยกห้า
ครับ
พิกัดเท่าไหร่
ตอนนั้นต่อย35 โล
อ๋อ นานแล้วนี่
ใช่ครับ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ
ได้ครับ
พิกัดเท่าไหร่เราอยากชกพิกัดเท่าไหร่ของเราอ่ะ
102 103
อ๋อ102 103ได้นะเป็นไงบ้าง
102 103 ก็น้ำหนักนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
เออโอเคไหมถ้าเจอจากัวคิดว่าน่าจะชนะได้ไหม
ได้ครับ
ฮะเอาละไฟต์ต่อไปนะไฟต์ต่อไป เมื่อกี้เสี่ยโบ๊ทบอกแล้ว แล้วเป้าหมายก็จวด99หลังจากจากัว
ครับ ได้
ไหวไหม เอาจากัวก่อน
ครับผม
นะเออโอเค
วันนี้มีเมียฉีดเท่าไหร่มีไหม
เออ
ไม่ทราบ
ไม่มีไม่มีไม่มีวันนี้มีแต่ทางค่ายให้
ไม่มี
ครับผม
นะเพราะว่าเราเป็นต่อเขามาตลอดเลย
วันนี้ก็ทำ สำเร็จแล้วอยากฝากถึงใครบ้าง
ก็ฝากขอบคุณ ที่ซ้อมให้ผมครับดูแลที่ซ้อมเนี่ยครับ ขอบคุณ FC ทุกคนครับขอบคุณ คุณต้อมปะเกขอบคุณ เสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ทขอบคุณพี่นัทเพชรยินดีครับแล้วก็ FC ทุกคน
ก็ยินดีด้วยกับชัยชนะวันนี้ครับผมครับ
วันนี้ฟอร์มร้อนแรงมาก